อาทิโลเกสีลคุณโนสัจจังโสใจยโนทยาเตนะสาเจนะกา มิสาจกิริยมโนตรังอาวาจิตวานธรรมพลังสเรตวะโปพังเก อินเนสาเจงพลมวาสายสาเจกิริยมกา ตังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทานอวันจนามาตาปิตาเจเนขันตาน ชายตะเวทปะเตกัมมสหสันเจงกเตไมหังมหาปาชลิโต สิขีวัตเจสิโสรสกริสานิอุตกังปัตตวายตาสิขีสันเจนะเมสโม นาทิเอสาเมสาจปา รามิ ติ